สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ภารกิจยิ่งลักษณ์ภารกิจรัฐบาลเพื่อประชาชนในเวลา สิบหกนาฬิกากับดิฉันเปมิกาบัวแฝงค่ะ นายกรัฐมนตรีขอให้ผู้ต้องขังที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ ให้รำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ออกมาใช้ชีวิตประกอบอาชีพด้วยความสุจริตค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีปล่อยตัวผู้ต้องราชทัณฑ์ทั่วประเทศกว่า สามหมื่น คน เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมร่วมด้วย ซึ่งนายกรัฐมนตรีกล่าวว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ แก่ผู้ต้องราชทัณฑ์และครอบครัว ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานอภัยโทษในครั้งนี้ และขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ จึงขอให้น้อมรำลึกในพระเมตตา พระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ น้อมนำแนวพระราชดำริไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และขอให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการประกอบอาชีพสุจริต พร้อมขอให้เชื่อมั่นตนเองว่าจะอยู่ในสังคมได้อย่างมั่นคง เนื่องจากสังคมไทยเป็นสังคมแห่งการให้อภัย และให้โอกาสทุกคนอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันสำหรับการปล่อยตัวผู้ต้องขังราชทัณฑ์ในวันนี้ เป็นการปล่อยตัวผู้ต้องขังกลุ่มแรก หนึ่งหมื่นสองพัน ราย ซึ่งกรมราชทัณฑ์ได้มอบเงินค่าเดินทางให้กับนักโทษเป็นค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ นายกรัฐมนตรียืนยันยังไม่ปรับคณะรัฐมนตรีในขณะนี้ ส่วนกรณีที่เข้ามอบตัวของนายอลิสมันพงษ์เรืองรอง ต้องยึดหลักกฎหมายค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่นายอริสมันพงษ์เรืองรองแกนนำนปชเข้ามอบตัวว่าการดำเนินการต้องยึดหลักการของกฎหมายเป็นสำคัญโดยต้องเสมอภาคและเป็นธรรมต่อทุกคนส่วนพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะเข้ามอบตัวหรือไม่นั้นเห็นว่าทุกอย่างก็จะต้องยึดหลักการมากกว่าตัวบุคคลและต้องดำเนินการตามกฎหมายหลักนิติธรรมความเสมอภาค สำหรับบรรยากาศสร้างความปรองดองจะเกิดขึ้นหรือไม่นั้นเป็นเรื่องของทุกฝ่ายที่ต้องช่วยกันสร้างความสามัคคีและความเสมอภาคโดยในส่วนของภาครัฐก็จะต้องทำความเข้าใจและแก้ปัญหาร่วมกันกับทุกภาคส่วนอย่างไรก็ตามอยากให้มองในภาพรวมที่ประชาชนยังต้องการความช่วยเหลือโดยเฉพาะการฟื้นฟูประเทศหลังประสบอุทกภัยนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังปฏิเสธว่าไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีในขณะนี้และปฏิเสธที่จะตอบคำถามว่าจะมีการยุบศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือไม่ นายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดการศึกษาของนักเรียนวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดการศึกษาของนักเรียนวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสถาบันวิชาการป้องกันประเทศหลักสูตรป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ ห้าสิบสี่ และหลักสูตรป้องกันราชอาณาจักรภาครัฐร่วมเอกชนรุ่นที่ ยี่สิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมบรรยายพิเศษในหัวข้อบทบาทของภาครัฐและเอกชนในการรักษาความมั่นคงของชาติโดยกล่าวว่าการรักษาความมั่นคงของชาติเป็นนโยบายหลักของประเทศดังนั้นทั้งภาครัฐและเอกชนจะต้องเรียนรู้และเข้าใจปรับตัวให้สอดคล้องตามสภาวะโลกมีการเปลี่ยนแปลงทั้งสภาพแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคมและต้องรู้จักเรียนรู้ภัยคุกคามจากธรรมชาติและมนุษย์รวมถึงภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ที่แฝงมากับเทคโนโลยีเช่นการก่ออาชญากรรมข้ามชาติและยาเสพติดเพื่อให้สามารถเผชิญหน้ากับภัยต่างๆได้สำหรับวิกฤตน้ำท่วมในครั้งนี้ถือเป็นภัยคุกคามทางธรรมชาติที่ส่งผลกระทบต่อประเทศเป็นอย่างมากดังนั้นจะต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการปรับโครงสร้างประเทศให้เข้มแข็งอย่างถาวรเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนและนักลงทุนว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกเพราะได้สร้างความเสียหายมีมูลค่ามากถึง หนึ่งจุดสามสาม ล้านล้านบาทซึ่งรัฐบาลจะเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจและเร่งฟื้นฟูการส่งออกทั้งภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตรกรรมอย่างไรก็ตามความมั่นคงของชาติจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและกองทัพในการดูแลความมั่นคงของประชาชนและชาติค่ะ คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายยังไม่ตัดงบประมาณกรมทางหลวงและเสนอให้ปรับปรุงทางแยกทางตัดเพื่อลดอุบัติเหตุค่ะ การประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้พิจารณางบประมาณกระทรวงคมนาคมกลุ่มงานภารกิจการขนส่งในส่วนของกรมการบินพลเรือนสถาบินสถาบันการบินพลเรือนกลุ่มงานภารกิจด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านทางหลวงในส่วนของกรมทางหลวง ซึ่งจากการพิจารณายังไม่มีการปรับลดงบประมาณแต่ขอให้กรมทางหลวงปรับปรุงเส้นทางแต่ละเส้นทางให้มีความพร้อมในการบริการแก่ประชาชนและควรศึกษาวิเคราะห์ปรับปรุงทางแยกทางตัดทางกลับรถและสะพานกลับรถที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเพื่อลดอุบัติเหตุพร้อมกันนั้นยังเสนอให้ปลูกต้นไม้สองข้างทางเพื่อแก้ไขปัญหามลพิษและยังเป็นการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวนอกจากนี้ยังให้อนุกรรมาธิการพิจารณางบประมาณของหน่วยงานกรมทางหลวงซึ่งคำนึงระยะซึ่งคำนึงถึงระยะเวลาดำเนินโครงการที่จะขอรับจัดสรรเพราะบางครั้งติดช่วงฤดูฝนไม่สามารถดำเนินโครงการได้ค่ะ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะพร้อมกับติดตามชมรายงานพิเศษกระแสน้ำไหลย้อนค่ะ